ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนๆจ๋า เต้นรำหนูแมวก็เสร็จม่วนๆเสร็จแล้วตอนนี้ก็ ทำงานจริงๆแล้วจ้ะ <laughs> ไม่ต้องเต้นม่วนๆแล้วตอนนี้ถูจริงๆแล้วจ้ะเดี๋ยวมาดูหนูแมวทำอะไรเนอะทำความสะอาด ระเบียงบ้านจ้ะ ดูหนูแมวทำอะไร ถูจ้ะ เนี่ยจะถูเนี่ยจะไม้กวาดถู ที่รักจ้ะถู ถูหมดเลย ถูถูถู ถูไปเรื่อยๆจ้ะถู ถูที่รักจ้ะ เนี่ยจ้ะ ระเบียงบ้านต้องทำความสะอาดจ้ะที่รักจ้ะแล้วก็โต๊ะก็ต้องถูด้วยจ้ะถูหมด ระเบียงบ้านก็ต้องถูหมดจ้ะ ข้างในบ้าน ไม่ต้องถูจะถูแต่แค่ ระเบียงบ้านนะถูหมดแล้วจ้ะ แมวก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถูแล้วจ้ะระเบียงบ้านตอนนี้ก็ไปถูอีกระเบียงหนึ่งจ้ะ ก็ไม้กวาดเมื่อกี้ที่เต้นรำมาจ้ะ <laughs> ที่ม้วนๆนั่นนะ ตอนนี้ก็มาถูอีกระเบียงจ้ะที่รักจ๋าเดี๋ยวดูนะหนูแมวทำอะไร แต่ต้องกวาดเขาก่อนจ้ะที่รักจ๋าเดี๋ยวเปิดหน้าต่าง เนี่ยจ้ะ เอา กระถางต้นไม้ออกก่อนจ้ะ เนี่ยรกหมดเลยจ้ะเนี่ย ก็เอาไว้ข้างบนนี่จ้ะ เนี่ยรกจ้ะแมวต้องถูหมดจ้ะ ก็เอาไว้ข้างบน ระเบียงเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาผ้ามาถูกันเนอะ ทำความสะอาดบ้านก่อนจ้ะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงสวน เนี่ยจ้ะถูจ้ะที่รักจ้ะ ถูถู อันนี้ก็ต้องถูจ้ะ อันนี้ถังขยะจ้ะ เมืองนอกก็ต้องมี ถังขยะอันนี้ถังพลาสติกจ้ะ อันนี้เราก็ต้องเก็บ บ้านต้องทำให้เรียบร้อยจ้ะที่รักจ๋ารก ไม่ดีจะต้องทำให้สะอาด เนี่ยจ้ะเก็บเขา เข้าที่จ้ะ อันนี้เราก็ ทำความสะอาดเนี่ย แปรงอันนี้ไปไว้ตรงนู้นจ้ะ ทำความสะอาดจ้ะที่รักจ๋า อันนี้เราก็เลื่อนไปตรงนี้ เลื่อนไปตรงนี้ นี่จ้ะกระป๋องตรงนี้เดี๋ยวแมวจะกวาดตรงนี้นิดหน่อย แม่จะกวาดแล้วก็ถูนิดหน่อย ก็ไม่ได้บ้านไม่ได้ใหญ่โตจ้ะแต่ก็ต้อง ทำความสะอาดตลอดจ้ะที่รักจ้ะ ไม่งั้นเขารกจ้ะรกมาก <laughs> แมวไม่ชอบบ้านรกๆอาจจะเป็นโรคจิตก็ได้ใครจะไปรู้นะหนูเป็นคนชอบทำความสะอาดจ้ะเดี๋ยวแมวให้ดูนะที่รักจ้ะ เนี่ย พื้นเขาก็อย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวแมวให้ดูว่า อันนี้ถังขยะจ้ะ ถังขยะ ทีนี้เราก็เอาไอ้เนี่ยแหละมาค้ำประตูเขาจะที่รักจ๋าลมเขาจะได้ไม่ ถังขยะเอาขึ้น ทีนี้แมวก็ต้องไปกวาดก็จะที่รักจ๋า อ๋อเขาไม่มีอันนี้ค้ำอันนี้ไม่เป็นไร แมวก็หาอันนี้ไปค้ำอีกอันที่รักจ๋า นี่จ้ะ มาทำความสะอาดกันจ้ะ พอเป็นผู้หญิงต้องทำความสะอาดจ้ะที่รักจ๋ากวาด กวาดนะจ๊ะกวาด กวาด กวาดระเบียงจ้ะระเบียงบ้านต้องกวาดก็จะที่ กวาดก็ กวาดก็หมดเลย กวาดก็มาไว้นี้เราก็ เอาไว้นี่มาตัก นี่จ้ะตัก แล้วเราก็เอาไปทิ้งในถังขยะตอนนี้เราก็มาถูบ้านกันนะ ดูจ้ะเดี๋ยวเราจะถูให้ดูเนี่ย นี่จ้ะ เนี่ย ระเบียงบ้านเขาถู ถูยังไงเราก็ต้องถูตามที่ต้องถูจ้ะ เดี๋ยวแมวผ้ามาล้างก่อน เอาผ้าล้างไปก่อนจ้ะ เอาผ้ามาล้างให้สะอาดแล้วก็ ลงถูเลยจ้ะลงพื้นเนี่ย เนี่ยจ้ะ พื้นเราเนี่ยแหละจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวแมวถูให้ดูนะ เนี่ยจ้ะ ถูเลยจ้ะที่รักจ้ะ เนี่ยจ้ะ เป็นผู้หญิงต้องทำความสะอาดบ้านจะเรา หน้าเราสวยบ้านก็ต้องสะอาดด้วยจ้ะที่รักจ๋า ไม่ใช่หน้าสวยอย่างเดียวบ้านสกปรกไม่ได้ ต้องสะอาด แม่ต้องสอนจ้ะ ถ้ามีลูกสาวต้องสอนให้ทำความสะอาด เก่งสุดยอดเนี่ยให้หัวใจเลย เพราะแม่แมวสอนให้ทำความสะอาดตลอด ไม่งั้นจะหาสามีไม่ได้จ้ะที่รักจ๋า ถูจ้ะ เนี่ยจ้ะถู ถูไปเลย ผู้ชายชอบผู้หญิงเก่งจ้ะ เก่งทุกอย่างทำความสะอาดบ้านทำอาหาร ทุกอย่างจ้ะ งานนอกบ้านงานในบ้านเป็นหมด <coughs> เดี๋ยวแม่เอาไปซักก่อนนะที่รักจ้ะ เนี่ยซักจ้ะ ต้องซักเขาด้วยซักกับมือนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ เราไม่ต้องกลัวมือเราเลอะเพราะว่ามือเราสะอาดอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ล้างอยู่ตลอดเวลา น้ำก็ล้างมือเราอยู่ตลอด ทำอะไรเราก็ต้องใช้มือจ้ะที่รักจ๋า นะ เนี่ยจ้ะ ถ้าจะให้พื้นบ้านสวยเราก็ต้องผ้าคีริ้วเราก็ต้องสะอาดด้วยจ้ะ เดี๋ยวแมวจะสอน ไม่ใช่สอนมาบอกเล่ากันจ้ะ เดี๋ยวแมวจะเล่าให้ฟังจะมาแบ่งปันกันว่าทำไมผ้าคีริ้วเราต้องสะอาดก่อนที่เราจะ เอาไปถูพื้นนะจ๊ะเพราะแมวเคยมีบริษัททำความสะอาดจะอยู่อิตาลีเนี่ยแหละจ้ะ เดี๋ยวแมวจะบอกว่า เราต้องทำยังไงนะพื้นถึงได้ขาวสะอาดเนี่ยจ้ะ พื้นที่เราถูเนี่ยแหละจ้ะ ถ้าเรา อยากให้พื้นดำไม่สะอาดเราผ้าคีริ้วเราก็ไม่ต้องซักจ้ะ ถ้าเราอยากจะให้พื้นสะอาดขาวผ้าคีริ้วเราต้องซักตลอดแล้วเราต้องถู2 ครั้ง3 ครั้งแล้วเอาน้ำดำๆออกแล้วเราก็ไปถูพื้นอีกทีแล้วพื้นก็จะได้ขาวจ้ะที่รักจ๋าถ้าผ้าดำๆไปถูเดี๋ยวพื้นก็ยังดำอยู่จ้ะ อันนี้เคล็ดลับของ การทำความสะอาด ทุกที่ทุกทั่วแดนทั่วโลกเราต้องเรียนรู้จ้ะ เพราะแมวมีบริษัททำความสะอาด ก็เลยเรียนรู้มาก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆจ้ะเนี่ยแมวล้างแล้ว แมวถูแล้วครั้งแรกใส่สบู่ก่อนแต่พื้นเขาก็ยังไม่ขาว โอเคป่ะจะทีละเขายังดำอยู่ แต่ก็มีสบู่ก็โอเคอย่างเนี้ย นะก็ยังดำอยู่ใช่ไหม แล้วแมวก็เอาซักผ้าพอไปถูครั้งแรกเราก็ต้องเอามาล้างน้ำ ผ้าคีริ้วเราเนี่ยต้องมาซักให้สะอาด โอเค เนี่ย เราถูครั้งแรกแล้วเราก็มาซักความสะอาดผ้าคีริ้วแล้วเราก็สังเกตดูว่าน้ำเขาจะออกมาดำปื๋อเลยครั้งแรกนะ อันนั้นเราก็ล้างน้ำให้สะอาดให้น้ำเขาไม่ดำ ให้น้ำเขาขาวจากที่รักเราบีบผ้าน้ำไม่ดำแล้วอันนี้ก็โอเคแล้วเราก็ไปถูครั้งที่สองจ้ะ เราก็ไปถูครั้งที่สองนะเดี๋ยวแมวทำให้ดูจ้ะที่รักจ้ะ มาดู ก็ไปถูกันครั้งที่สอง เราต้องถูถึง2-3 ครั้งที่จะให้พื้นเรา ขาวสะอาด โอเคแมวก็ไปถูอีกก็ได้จ้ะ นะ ก็ถูต่อ ถ้าผ้าเราสะอาดเราก็เช็ดตามขอบได้ถ้าเราซักผ้าใหม่ๆอันเนี้ยก็ยังขาวอยู่เราก็เช็ดตรงขอบนั่นน่ะได้จ้ะเนี่ย ถ้านี้เราซักยังสะอาดอยู่เราก็เช็ดตรงนี้ได้จ้ะก็ตรงนี้ก็ดำก็เช็ด เขาก็ไม่ดำจ้ะเขาก็ขาวเนี่ยเช็ดไปเลยจ้ะที่รักจ้ะ เนี่ยเช็ดไปเลย โอเค การทำความสะอาดก็ต้องเรียนรู้จ้ะที่รักจ๋าเดี๋ยวแมวจะมาแบ่งปันนะ เนี่ย ก็เช็ดไป นี่จ้ะ นี่จ้ะเช็ดถูไปเลย แล้วนอกกระชาน ไอ้ตรงขอบประตูก็ต้องเช็ดจ้ะที่รักจ๋าใช้ไอ้เนี่ยแหละเช็ดไปเลยตรงผ้าที่เราซักสะอาดเช็ดไปเลยจ้ะเนี่ย ตามขอบแบบเราก็เอาผ้าของเราเนี่ยเช็ดไปเลยจ้ะให้เขาสะอาด การทำความสะอาดก็สำคัญจ้ะบ้านเราต้องสะอาดเนี่ยเช็ดไปเลยจ้ะที่รักจ้ะเนี่ย ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บเขาไม่เจ็บจ้ะ ถ้าเรามีแบคทีเรียมีอะไรอันนี้จะทำให้ตัวเราเจ็บที่รักจ๋าเช็ดไปโลดเนี่ย เห็นไหมเขาก็สะอาดแล้ว แล้วตามขอบๆเนี่ยเราก็ต้องเช็ดก็ด้วยเนี่ยจ้ะ มือเราไม่ต้องกลัว แบคทีเรียเดี๋ยวเราไปล้างเขาก็ใช้แชมพูเขาก็ล้างหมดแล้วจ้ะ เนี่ยเช็ดไปเลยจ้ะที่รักจ๋าเนี่ย ใช้มือเราเนี่ยแหละปาดไปโลด เห็นไหมเขาก็สะอาดแล้วจ้ะ เนี่ย แล้วพื้นก็โอเคแล้ว แต่เราต้องถูบ่อยๆไม่ใช่ว่า ไปถูหน <laughs> เราอาทิตย์นึงก็ถูครั้งเราก็ไม่ต้องไปถูเยอะถูแค่2หนก็โอเคแล้วเขาก็สะอาดขาว สะอาดน่าดูอยู่แล้ว เนี่ยจ้ะที่รักจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแมวมีอะไรจะโชว์ให้ดูอีกนะ เดี๋ยวแมวลงสวนก่อนจ้ะไปทำสวน เพราะแมวเป็นคนชอบทำงานจ้ะ ถ้าทำงานแล้วมีความสุขถ้าอยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำนี่เครียดจะอยู่ไม่ได้แมว เป็นคนขยันจ้ะชอบทำงาน ทำงานแล้วมีความสุขแล้วก็สนุก แล้วก็เป็นคนชอบกินกินเยอะชอบทำอาหาร ชอบรีแลกซ์สนุกกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเครียดไม่ชอบคุย คำไม่เพราะไม่ชอบฟังใครพูดไม่เพราะอะไรเงี้ยแมวเป็นคนที่ว่า จะ ถ้าจะว่าหวานก็หวานสวีทนิดหน่อยแต่ไม่ชอบคำแรงคำหยาบฟังไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวทำให้ จิตใจไม่พองฟูจ้ะโอเคที่รักจ้ะ Love you love you my friend everybody stay good for my heart give you everybody love you รักเพื่อนๆทุกๆคนจ้ะ Love you love you my friend.